ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่า เมื่อคืนนี้เราก็ อ่า ได้ไปทำ อ่าดูปงสังเวชเนาะหลวงพ่อจ่อยเนาะ ที่ศาลาสามหลังเนาะ เอ่อ เอ่อ ถึงจะไม่มีญาติเราก็เป็นญาตินี่แหละความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเนาะ เอ่อ เอ่อ ความคุ้นเคยนี่แหละคือญาติ ไม่ว่าจะเกิดอยู่ที่ไหนฐานไหนพอมาแล้วเห็นกันแล้วมีความคุ้นเคยมีเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนนี่แหละเรียกว่าญาติที่แท้จริง สำหรับพระพุทธเจ้าใช้คำว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง อ่า เกิดมาบางทีก็เป็นศัตรูกันเนาะเป็นกรรม ที่มาอ่าเห็นไหมพ่อแม่ลูกบางทีนี่พ่อแม่เดียวกัน นะก็เป็นศัตรูกัน อ่าแม้แต่ผัวเมียก็เป็นศัตรูกันเห็นไหม อ่าอยู่ทางอุดรธานีก็ฟ้องร้องกันอยู่ดูอยู่เนาะ เออ อ่าผัวไม่ใช่มีเมียน้อยมีเมียมากเนาะ เมียยังสิบคนเนาะ ก็ฟ้องกันเรื่องทรัพย์สมบัติทำร้ายร่างกายกันนี่ เขาบอกไม่ใช่ญาติแบบนั้นไม่ใช่ญาติเป็นศัตรูกัน แต่ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเนาะ เห็นไหมมีแต่ความดีๆมีแต่ความ มีน้ำใจมีแต่ความเกื้อหนุนอ่า อ่าเรียกว่า เป็นญาติอย่างยิ่ง เนาะ เหมือนพวกเรามาอยู่หลวงตาถึงเรียกว่าครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเราเป็นญาติอย่างยิ่ง เนาะ เป็นญาติที่ทำกันเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่า การมีเมตตาธรรมให้โอกาสการอภัยให้กันหรืออภัยให้ตัวเองนี่แหละเรียกว่าคุณธรรม เนาะ อ่า อ่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอ่ามีน้ำมิตรไมตรีเนาะ อ่านี่แหละเรียกว่าธรรมะมีคุณธรรมเนาะ อ่าไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว นะ อ่าไม่ทำความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ให้ตัวเองไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเรียกว่า มีคุณธรรมเนาะ เออ ถ้าเรามองดูไปในหัวใจตัวเองที่มีเจตนาที่เป็นกุศลแล้วเนาะ ไม่ว่ากรณีไหนก็ตามจะนั่งอยู่ตรงไหนทุกกิริยาบถนั่นแหละเรียกว่ามี คุณธรรมมีธรรมะประจำใจ นะ อย่างความร่มเย็นเนาะไปสู่จิตใจพวกเราและคนอื่นด้วย นะ ไปอยู่ที่ไหนหนไหนนะก็มีแต่คน รักเนาะเห็นไหม เพราะมีใจมีความจริงใจนะ เออ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรานำพาความดีความงามนี้ นะ แผ่ขจรไปในทั่วทุกสารทิศ ด้วยจิตใจดวงนี้ที่ประกอบด้วยศีลธรรมเนาะ เออไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงใจเราเนี่ยนะต้องดีต้องงามเนาะ เออ ไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน อ่ะเห็นไหมทานศีลภาวนา ให้มีหลักจิตหลักใจ นำเอาพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการ อ่าเป็นเรื่องยึดเป็นเครื่องอยู่นะเป็นที่พึ่งอันเกษม นะ นี่เรียกว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจเนาะ เออ อ่าส่วนเรื่องพัฒนานะเมื่อมีศีลมีธรรมในใจแล้ว อ่าเราก็ต้องพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดแห่งธรรมนั้นได้ นะ ด้วยความเพียรพยายามเนาะ อ่า <coughs> นะ เพราะฉะนั้น ใครอยากเป็นอะไรก็สร้างเอาเองเนาะส่วนพวกเราจะสร้างตัวเอง ให้มีศีลมีธรรมประจำหัวใจเนาะ เออ อ่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็จะนำเอาศีลเอาธรรมเป็นเครื่องอยู่นะเรียกว่าเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่เนาะ อ่า <coughs> ส่วนเรื่องภาษาพูดนะอาจจะแปลนะ อ่า ด้วยโวหารด้วยสำนวนหลายๆอย่างเนาะ แต่สิ่งนั้นไม่สำคัญเท่าความดีในใจหรอกเนาะ อ่า อ่ะปากหวานพูดเพราะขนาดไหนถ้าใจมันไม่มีศีลมีธรรม อ่าไม่ดีไม่งามแล้วก็ อ่าใช้ไม่ได้เนาะ เออ ถ้าใจมันงามแล้วมันก็งามไปทุกอย่างละไปอยู่ไหนก็เย็นเห็นไหม อ่า อ่าไปอยู่สังคมไหนไปอยู่กลุ่มไหนก็เย็นเห็นไหมใจเย็นใจดีใจงามเนาะ ขอให้พวกเราดูหัวใจตัวเองให้ได้ ฝึกตัวเองให้ได้ นะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนาะ อ่าโลก อ่ะเรียกโลกโลกคืออารมณ์คนหลงโลกหลงอารมณ์เนาะ เออ อ่าเห็นไหมเพลิดเพลินอยู่กับสัญญาอารมณ์นะ หาไม่รู้จะหาอะไร บางทีขนาดจะเดินไม่ไหวก็ยังอยากได้อยู่นี่เขาเรียกว่าตัณหาถมไม่เต็มดอกเนาะ เออ อย่างทะเลอย่างมหาสมุทรน่ะอย่างได้ แต่อย่างตัณหาในใจคนอย่างใจคนน่ะอย่างยากอย่างไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ อ่า ต้องเอาศีลธรรมเข้ามาให้มันเต็มเนาะอ่าให้มันเต็มเนาะ เต็มหัวใจเนาะ เออ ขอให้ตั้งใจเนาะมีอะไรไหมน็อต
มีมีคำถามทางบ้านครับจาก ร้อยตำรวจตรีวงน่าชมครับ อยากถามหลวงตาว่าฉลองโบสถ์ต้องประธานเป็นเจ้าภาพเพราะเงินจองเป็นหลัก จะได้กุศลบุญเท่านั้นเท่านี้ ได้จริงไหมครับหลวงตาครับ
เออมันอยู่ที่ศรัทธาเราถ้าทำไปด้วยความสงสัยไม่ว่าอะไรก็ตามมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะความสงสัยเนี่ยมันแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนใจที่เป็นกุศลไม่ว่าทำโบสถ์ทำอะไรทำอะไรก็ตามเป็นกุศลทั้งนั้นเนาะ ในการให้ทานเนาะ แต่ หลวงตาไม่ได้ไปห้ามว่า ไม่ให้สร้าง แต่สร้างจริงๆเนี่ยคำว่าอานิสงส์เนี่ย แปลว่าได้ใช้งานเนาะ ได้ใช้จริงไหมบางทีก็ทำไปไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเนาะ อ่าแต่ส่วนคนที่ทำได้กุศลแน่นอน <coughs> แต่ตรงนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดว่าทำยังไงจะได้บุญมาก ท่านเพียงแต่ว่าทำด้วยใจที่ศรัทธาไม่ได้ประกอบด้วย วัตถุที่ว่าจะมากหรือน้อยมันอยู่ที่หัวใจดวงนั้นว่ามีความศรัทธามากขนาดไหน มีความตั้งใจมีเจตนาเพราะกรรมคือเจตนาไง เข้าใจไหม ถ้าเจตนาที่เป็นกุศลนะมันล้นอยู่หัวใจยังไงมันก็เต็มที่มันต้องมองที่หัวใจคนทำด้วยเนาะ เออถ้าทำด้วยความสงสัยบางทีเนาะเออ มันก็จะน้อยลงคือเราทำทานเนี่ยหลวงตาว่าเราทำเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวทำลาย ความเป็นอัตตา ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ทำละไม่ใช่ ทำทานเพื่อจะส่งเสริมตัณหาอยากได้โน่นอยากได้นี่เนาะ อ่าบัดนี้ก็ผิดหลักของการทานการให้ทานังแปลว่าให้เนาะ อ่าอ่าเหมือนคนบางทีเนี่ยเหมือนอ่าหลวงตา หนูมาสร้างกุฏินี้ไม่เห็นได้อะไรเลย หลวงตาว่าสร้างกุฏิมันก็ได้กุฏินั่นแหละ จริงไหม มันจะไปได้อะไรอ่ะจริงไหมแต่ใจมึงล่ะได้ไหมล่ะได้สิ่งที่ทำเต็มหัวใจไหมล่ะ อ่าเรามีความพอใจที่จะทำเห็นไหม เออนะ เรามีความพอใจนะมีฉันทะที่จะทำเนาะ เออเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับศรัทธาของคนนั้นๆนั่นเองเนาะ
จากคุณณัฐนิณัฐณัฐิชาจอมเกษมครับน้อมกราบเจ้าค่ะเห็นเวลาหลวงตาไลฟ์สด ทำไมกลัวหลวงตาจังคะ
<laughs>
ไม่กล้ามองรู้สึกกลัวค่ะ
อ๋อ กูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จริงเนี่ยหลายคนนะมาหาหลวงตาว่า ว่าหลวงตาดุ นะ ว่าหลวงตาดุมาก อ่ะพอมาเจอจริงๆนะโอ้ทำไมหลวงตาน่ารักขนาดนี้ จริงๆอ่ะ อ่า แต่ความกลัวเนี่ยมีอย่างกลัวทางจิต อ่ะ เมื่อก่อนหลวงตาก็เห็นว่าแม้แต่อยู่ด้วยกันก็มีคนกลัวกูเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันหายกลัวแล้วเห็นไหม มันไม่กลัวเลย อย่างอีเจิ้นมันก็ไม่ให้ไม่กลัวกูเลยเห็นไหม ครูบาทุยก็ไม่กลัวกูเห็นไหม เออ อ่าเดี๋ยวนี้ครูบาดลก็ไม่กลัวแล้ว จริงไหม เออ อ่าตอนนี้ซ้ำเซียวกันแล้ว อ่ะอ่าอ่าดีบดีมันเอาไม้มาแย่สวงกูพร้อมหมดละเออ เออตะกี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านนี่ กลัว อ่ะกลัว บางทีเนี่ย กุฏิกูแหละ ทางผ่านมันไม่ผ่านกุฏิกูนะ มันเดินอ้อม ครูบาทุยเหมือนกันขี้กลัวเหมือนกันกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว มันยังไปถามว่าอีเจิ้นหายกลัวหลวงตาอย่างว่า บอกหายแล้ว ฮะ อ่าอ่าตอนนี้ไม่กลัวแล้ว อีเจิ้นก็ไม่กลัวกู อ่าทุกวันนี้ อ่าอาจหารขึ้นมากเนาะก็อนุโมทนาด้วยนะอีนี่ก็เหมือนกันเนาะไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวเนาะอ่าดูลมหายใจ <laughs> เออเนาะ อ่า
หลวงตาครับอันนี้ เอ่อเขาถามมาใต้คอมเมนต์ที่เป็นรูปภาพธรรมะที่ว่าคิดผิดก็ผิดคิดถูกก็ถูกไม่คิดหยุดคิดไม่มีผิดมีถูกเขาเลยถามว่าไม่มีผิดไม่มีถูกคือยังไงครับผมคือปึกหลายแท้ครับจากคุณแม็กถามครับ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องปรมัตถธรรม ที่จริงเนี่ยพวกเราก็พูดตลอดว่ากรรมคือการกระทำใช่ไหม อันนี้พูดถึงเป็นโวหารทางมนุษย์ นะแต่ทางนามธรรมเนี่ยนะมันเกิดจากมโนกรรม กรรมที่ละเอียดสุดคือมโนกรรมอ่า ด้วยมโนกรรมตัวนี้ประกอบด้วยเจตนา ฮะ อ่าเจตนายังไงเหมือนเรานั่ง เราเราเห็นการเกิดของปฏิจจสมุปบาทจริงๆเนี่ย เราจะเห็นทางมโนกรรม เห็นเกิดจากความคิด เพราะทุกอย่างเริ่มจากมโนกรรมทั้งนั้นเหตุอยู่ที่ ตรงใจนี่แหละเห็นไหม เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นแค่มันคิดเนี่ย เราไม่ได้ไปปรุงต่อเนี่ยแสดงว่าแค่เห็นเนี่ยมันไม่เกิดมโนกรรม นะ เห็นไหม แต่ถ้าเราไปปรุงต่อเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเห็นไหมเราเริ่มทุกข์แล้ว เริ่มกังวลแล้วเห็นไหม เออนี่คือการเหตุแห่งทุกข์จริงๆเกิดจากความคิดนี่เองเกิดจากมโนกรรมนี่เองเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่คิดแล้วมันก็จะมีอะไรอีกล่ะ ฮะจังหวะมันก็จะกลายเป็นสุญญตาเป็นอนัตตาไปนั่นเองเนาะ
มีคอมเมนต์ บอกว่าตัวเองเป็นคนต่างศาสนาเข้ามาให้ความเห็นว่าแล้วเราจะ แยกผิดถูกชอบชั่วดียังไงครับถ้าถ้าถ้าตามที่ความหมาย
โอ้แยกได้แยกได้มันจะรู้ต่อไปมันจะมันจะเห็นโทษของความไม่ดีเนาะทำไมจะไม่ได้
ภาษา
มันก็อยู่เป็นปกติแล้วเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็อยู่ท่านไม่ทำหรอกเรื่องความชั่วเนาะเห็นไหม ท่านปิดนรกก็หมายถึงปิดความชั่วทุกชนิดไม่ทำเลยคำว่าปิดนรกก็คือปิดอบายปิดความเสื่อมปิดความชั่วนี่แหละ คือไม่ทำอีกเลยเนาะเป็นอธิศีลนั่นเองเนาะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ตามเนาะ ล้วนแยกแยะออกนะยิ่งมีสติมีปัญญามากๆก็ยิ่งรู้ยิ่งเห็นโทษของความไม่ดีเนาะเห็น โทษของกุศลธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ
ขอเข้ามาครับหลวงตา
อ้าว
พอดีไลฟ์สดเขาถามอยากทราบว่าหลวงตาจะมาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดวันไหนครับ
เออประมาณไม่เกินวันที่สิบเดือนหน้าเนาะอ่าแล้วเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งหลวงตาจะไปลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยเพราะว่าจะไปสร้างหลังคา แต่หลวงตาต้องรอ อ่าหลังคาไอ้ที่กำลังทำอยู่เพราะว่าชุดครูบาปูนี่ไปยี่สิบรูป และไปนอนอยู่ที่นั่นเลยเนาะคือไปทำงานอ่าคือเมื่อก่อนปารภของหลวงปู่เยือนให้ทำตรงนั้นเนาะ ทำที่บิณฑบาตเพราะว่าหลวงตาเห็นแล้วว่า ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงนั้นเวลาครูบาอาจารย์ไปทั่วประเทศ ท่านจะนิมนต์ไปนะ ไอเสสมศักดิ์เนี่ยมันจะนิมนต์ไปบิณฑบาตตรงนั้น ทีนี้มันมันไม่มีหลังคา อ่าเวลาหน้าฝนหรืออะไรเวลาแดดมันก็แดดจัดมากๆเนาะทีนี้ถ้าเรามีหลังคาแล้วก็มีราว กั้นคนตกน้ำเพราะมันอยู่ในน้ำ เนาะอ่าเห็นไหม เราก็จะทำให้เสร็จนั่นแหละค่อยกลับเนาะเออ อ่าส่วนหลวงตาไปเทพื้นแล้วไปเทพื้นรอบแล้วเป็นสะพานเห็นไหมผ่านผ่านปูนแต่ยังไม่ทำหลังคา อ่าโดยลงทุนไปแล้วประมาณล้านล้านกว่าบาทเนาะ อ่าส่วนหลังคาเนี้ยหลวงตาก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วย เนาะอ่าอ่าอ่าหลวงตาก็คงไปอ่าเป็นเพื่อนพวกพระที่ไปด้วยสักคืนสองคืนนะเนาะ อ่านะอ่าอ่าเผื่อหลวงตาไปเผื่อได้ไป ดูว่าอ่าจะไปซื้อเหล็กตรงไหนไปซื้อกระเบื้องตรงไหนเนาะอ่าประมาณนี้เนาะ ก็ยังกำหนดวันยังไม่ได้นะแต่ที่แน่ๆอ่าอ่าต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนมันค่อยไม่เป็นห่วงไงเนาะก็จะได้นำทีมเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงไปด้วยเลยเนาะ อ่าอ่าเพราะพระเราเนี่ยทีมงานของอ่าครูบาปูเนี่ยไปยี่สิบรูปอ่ะที่จะไปทำงานตรงนั้นเนาะ อ่าให้เกิดประโยชน์ต่อศาสนาหลวงตาไม่ได้ทำแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะไปทำที่อื่นด้วยอ่าเพื่ออ่าจะได้ใช้งานทางศาสนาครูบาอาจารย์ไปจะได้บิณฑบาตโยมก็จะได้มีที่นั่ง อ่าไม่ร้อนเวลาใส่บาตรหน้าฝนก็คงอ่าไม่เปียกฝนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ อ่าราวกั้นเนี่ยก็จะไม่ให้ตกน้ำไงอ่านะ เพราะฉะนั้นหลวงตาเห็นประโยชน์ตรงนี้หลวงตาก็เลย คุยกับทีมงานแล้วว่าจะลงไปทำให้ให้เสร็จเนาะค่อยจะกลับขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเรายังไม่แน่ใจว่าทีมงานครูบาปูต้องทำตรงนี้ให้เสร็จ ก่อน นะ อ่าลงลงลงจอดรถอ่ะนะอืมพอเสร็จแล้วก็พักสักวันสองวันก็เดินทางเลยเนาะ ส่วนหลวงตาเนี่ยก็จะไปใช้หนี้เขาจากลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็จะไปเมืองโบราณสองคืนเนาะจากเมืองโบราณก็จะเดินทางต่อไปที่กาญจนบุรีสองคืนเนาะแล้วก็กลับมานอนเมืองโบราณอีกสองคืน แล้วก็จะเดินทางไปบ้านธรรมบางค้าอีกสองคืนแล้วก็จะไปวิมุตติยาอีกสองคืนเขาใหญ่เนาะแล้วก็จะไปที่บ้านพรนิพพานอีก สองคืนแล้วก็จะเดินทางกลับคือไปใช้หนี้ให้มันหมดหนี้ไปซะในในชาตินี้เนาะเออเขานิมนต์ไว้เป็นปีแล้วเราไม่ได้ไปไง นิมนต์หลายครั้งแล้วเนาะเออหลวงตาก็เลยจะไปแล้วเนาะเออนะอืม เอา ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังสุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดบรรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ